โอเค ก็ วันนี้พอดีคิดสูตรได้วิ่งล่าง เอ่อวิ่งล่างตัวเดียวตัวเดียวเลย ก็เป็นสูตรใหม่ ระยะสั้นนั่นแหละ พอดีก็เลยเก็บมาฝากกัน เดี๋ยวมา ไล่เรียง ดูไปพร้อมผมเลย โอเค ให้ดูให้ดูตัวนี้ดูสองตัวนี้สองตัวท้ายของ รางวัลที่หนึ่งเนี่ย ก็คือความหมายก็คือเนี่ย ระยะห่างกัน ระยะห่างเนี่ยห้ากับแปดมันห่างกันเท่าไหร่ อะไรเงี้ยเนี่ยแปดกับหกเนี่ยห่างกันเท่าไหร่เก้ากับหนึ่งอะไรห่างกันเท่าไหร่เงี้ย เรามาลองลองดู เดี๋ยวจะทำให้ดู ตัวนี้ ก็คือลบกันนั่นแหละ นี่เอาตัวมากลบตัวน้อยแปดลบห้า เท่ากับสาม อ่าตัวนี้ แปดลบหก เท่ากับสอง ไอ้ตัวนี้ เก้าลบหนึ่ง เท่า เท่ากับเจ็ด ใช่ไหมเอ้ยแปดดิตัวนี้เท่ากับแปด ตัวทีตัวทีตกเลขหรือเปล่า ตัวนี้เท่ากับแปดนะ นี่เท่ากับแปด แล้วทีนี้เรามาไล่ดูนี่ เริ่มเริ่มจากวันนี้เลย หนึ่งเดือนเจ็ด มาไล่ดู ที่ทำดูตัวนี้ มันห่างสาม ห่างสาม แล้วมาออกล่างเนาะ สามล่าง นี่นี่ตัวนี้ก็คือได้เลขวิ่งนะที่ทำนี่คือเลขวิ่งวิ่งล่างนะตัวหนึ่งแม่นๆเลย นี่จากงวดนี้เรางวดนี้ทำแล้วมันก็มาออกงวดนี้ สิบหกเดือนเจ็ด ระยะห่างได้สอง อ่าระยะห่างได้สอง นี่ ก็มาสองล่าง สองล่างเนาะ โอเคเนาะชัดเนาะ อ่าแล้วก็มางวดถัดมานี่ เก้าลบหนึ่งได้แปด ก็มาออกแปดล่าง นี่ก็คือวิ่งล่าง ชัดๆคือวิ่งล่างตัวตัวหนึ่ง แล้วทีนี้งวดนี้วันที่หนึ่งเดือนเก้าที่จะออกนี่อีกไม่กี่วันนี่ เราก็ทำเหมือนกัน หนึ่งลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ นี่ มันก็คือตามสูตรนี้ ตามสูตรนี้ก็คือเด่นล่างศูนย์ตัวหนึ่ง วิ่งวิ่งศูนย์ตัวหนึ่ง หนึ่ง กันยายน หกสาม ตามสูตรนะตามสูตร เด่นศูนย์ เด่นศูนย์ ล่างเลยเด่นศูนย์ตัวหนึ่ง วันนี้ ก็ ใครชอบ อะไรยังไง ก็ดูพิจารณาดูแต่ผมว่านี่สูตรนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกัน โอเค คลิปสั้นๆเนาะแต่ได้ใจความสาระดี เดี๋ยวถ้า มันออกอีกก็จะทำ ต่อไปอีกแหละไอ้สำหรับสูตรนี้นะมันเป็นสูตรระยะสั้นนะนะ หรือมีสูตรใหม่อะไรยังไงเดี๋ยวผมก็จะเอามาแนะนำเอามา แชร์ให้ได้รู้กันอีกเนาะโอเคขอบคุณครับ